เพลงนี้แต่งสดเหรอคะ
เพลงนี้สุรพลแต่งสดขณะตีสนุกเกอร์อยู่ครับ โต๊ะอาม่าแจ่มจันทร์อาม่าแจ่มจันทร์คือใครคือคนที่เลี้ยงศาสตราจารย์ดรนายแพทย์กระแสชนะวงศ์ครับตั้งแต่เด็ก
อ๋อ
ไปขายไอติมขายน้ำกระป๋องขายนายแพทย์กระแสชนะวงศ์ ทำมาแล้วครับ
เออคลิปนี้ไม่กล้าเอาออกนะเนี่ยเดี๋ยวนายแพทย์มาฟ้องหนู
ไม่ฟ้องเพราะเป็นเรื่องจริงนายแพทย์กระแสทำประวัติตัวเองเอาไว้
อ๋อท่านคงไม่เอาเรื่องหนูนะถ้าหนูเอาไปลง YouTube
ท่านเกิด2477
อ๋อ
เป็นสหายกับอาจารย์พ่อเฉลิมศิริวิชัย
อ๋อ
อาจารย์พ่อเฉลิมศิริวิชัยเกิด2476
อ๋อค่ะ
ป้าผมก็2476
เออเท่ากับอาป้าหนูเลยค่ะ
อ้าว
เตี่ยหนูเกิดปี2476ปีระกาค่ะ
พระเจ้าตากสินแซ่แต้มหาราช
อ๋อ
52 53 50กับตกลงแต้ช่วยกันกอบกู้เอกราชพร้อมกับพระเจ้าตากสินแซ่แต้มหาราช
ค่ะ ขอพระเจ้าตากสิน ปกป้องคุ้มครองพวกเราทุกคนในเมืองไทยทั้งชาวเมืองพลชาวบ้านไผ่แล้วก็น้องเปิ้ลชาวแปดริ้วด้วยนะคะที่แปดริ้วก็มีแหลมพระเจ้าตากอยู่ริมแม่น้ำบางปะกงค่ะ
อ่า